ครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Dr.ZengAmulet นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงมีดวัดนะครับ วาระปกติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นมีดที่เกิดขึ้นในช่วงนะครับ หลวงพ่อเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ก็ ความโดดเด่นทำไมผมถึงนำมีดเล่มนี้มาให้ชมกัน ก็เนื่องจากว่ามีดเล่มนี้นะครับ โดยปกติเนี่ยนะครับก็คือดูผิวเผินก็คือมีดวัดวาระปกติทั่วไปนะครับ มีการต่อโค้ดชัดเจน แต่ นะครับจุดเด่นนะครับที่ผมจะนำเสนอของเล่มนี้ก็คือว่า นี่ครับ โค้ดตัวนี้ครับ ปกติเนี่ยโค้ดตัวนี้จะใช้ตอกในส่วนของมีดนะครับวาระนะครับ ก็คือรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ก็จะเขียนว่า เป็นเหมือนลายเซ็นหลวงพ่อนะครับ ปุญญากาโมแบบนี้นะครับ ซึ่งจะอยู่ในมีดเล่มนี้ครับ มีดเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ แบบนี้ครับ นะครับ เป็นปุญญากาโมแล้วก็เป็นเลขหกสิบสี่นะครับ นะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับ คือช่วงแรกๆเนี่ยนะครับที่เริ่มทำมีด นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ทางช่างก็ได้โค้ดนะครับตัวนี้ไปด้วย แล้วก็ทีเนี้ยนะครับตอนตอกมาช่างก็น่าจะนึกว่า โค้ดตัวนี้ใช้ตอกในส่วนของมีด สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ก็เลยมีหลุดออกมาอยู่จำนวน ไม่มากนะครับ เท่าที่ผมเห็นเนี่ยน้อยมาก ไม่น่าจะเกิน ไม่น่าจะเกินร้อยเล่มนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นมีดปากกานะครับ มีดเล่มนี้ก็ถือว่าเลยพิเศษนะครับ ปกติเนี่ยมีดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยจะต่อโค้ดพัดหนึ่งร้อยนะครับ โดยทั่วไปก็คือต่อโค้ดพัดหนึ่งร้อย แต่เล่มนี้พิเศษเลยนะครับ จะตอกเป็นคำว่าปุญญากาโม หกสิบสี่ นะครับ ที่ตอกอยู่ในมีดวาระ นะครับ มีดวาระรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ก็ เล่มนี้ก็เลยเอามาให้ชมกัน เพราะคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมเคยพูดไปว่ามีดนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นมีดวัดนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โค้ดนะครับ ที่ต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย จะมีความแตกต่างนะครับ แต่ว่าความพิเศษที่ผมบอกไปของเล่มนี้ก็คือว่านะครับ มีการต่อโค้ดนะครับ ไม่ใช่พัดนะครับ หนึ่งร้อย แต่เป็น ปุญญากาโม หกสิบสี่ นะครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามเข้มขลัง แล้วก็มีความพิเศษนะครับ ถือว่าหายากเลยทีเดียวนะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจอยากบูชาวัตถุมงคลมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับได้เลยนะครับ ผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ส่วนลายที่ใช้ในการต่อของเล่มนี้นะครับ ก็คือเป็นลายเสมาเต็มใบนะครับ แล้วก็อันนี้คือเกล็ดปลา อันนี้คือร่องเลือดนะครับ เราก็ต่อคำว่าหลวงพ่อพัฒน์แบบนี้นะครับ ก็คือเป็นมีดวัดนั่นเอง แต่ความพิเศษนี่เลยครับ อยู่ที่โค้ดแบบนี้นี่เองนะครับ อ่า นะครับ ก็ถือว่าเอามาถ่ายทอดนะครับ ร่วมกันศึกษานะครับ ครับ งั้นคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ